ในที่สุดก็สร้างสถานีดับเพลิงใหม่สำเร็จแล้วนะครับ
ดีใจด้วยนะมาเหมียว
นี่ แล้วพี่เอกอ่ะจะต้องไปเป็นตำรวจต่อเปล่า
ก็ต้องไปเป็นตำรวจต่อสิไม่งั้นใครจะทำหน้าที่นี้ล่ะ
นั่นน่ะสินะ
แต่ว่านะมาเหมียวตอนนี้ที่สถานีดับเพลิงของเมืองซากุระมีพนักงานแค่คนเดียวไม่พอ
เอออันนี้ก็จริงอะนะเอางี้ละกันเดี๋ยวผมหาทางช่วยนะครับอาจารย์
หาทางช่วยยังไงล่ะมาเหมียว
ก็เงินที่เราเก็บมายังเหลือเพียงพอนี่นะ
แล้วยังไงต่อ
นายจะเอาไปทำอะไรเหรอ หรือว่า อย่าบอกนะว่านายจะเอาไปจ้างพนักงานดับเพลิงเพิ่มอะ
โอ้จริงเหรอ
ใช่แล้วพี่ฝนพอจ้างได้ต้องหลายปีนี่ไงเดี๋ยวปิดประกาศก่อนนะ
ปิดประกาศตรงนี้เป็นความคิดที่ดีมากเลยมาเหมียวเพราะว่าที่ตรงนี้นะเป็นโรงเรียนมัธยมปลายของเมืองซากุระจะต้องมีคนผ่านไปผ่านมาเยอะแน่นอน
ใช่แล้วล่ะครับที่โรงเรียนเนี่ยเพื่อนๆผมอ่ะเขาก็อยากเป็นเหมือนกันนะนี่เดี๋ยวปิดประกาศไว้ให้ก่อนนะ
แล้วนั่นข้อความเขียนว่าอะไรทำไมเป็นกระดาษเปล่า
มันอยู่ไกลพี่ฝน ฮึบฮับฮึบฮับฮึบฮับ เฮ้ยไม่ได้ออกกำลังกายข้างนอกซะนานเลยนะเนี่ย เฮ้ยอึบอับอึบอับ stream เกมจนเบื่อไปหมดแล้วอะช่วงนี้ยอดก็ไม่ค่อยขึ้นด้วยสิ ไหนไปเดินเที่ยวข้างนอกหน่อยดีกว่า อืม อืม เมืองเรานี่สงบสุขจังเลยนะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ลองแวะไปหน้าโรงเรียนหน่อยละกัน เฮ้ยนั่นเขาทำอะไรกันอยู่เนี่ย นี่ พวกนายทำอะไรกันอยู่เหรอ
อ๋อตอนนี้กำลังติดประกาศรับสมัครพนักงานดับเพลิงนะมาเหมียว
โอ้โหพนักงานดับเพลิงเหรอครับ
ใช่แล้วละมาเหมียวพนักงานดับเพลิงประจำเมืองซากุระ
ไมกี้ฉันไม่เคยเห็นนายออกข้างนอกมาก่อนเลยนี่นะ
ฮะจะว่าไป คุณไมกี้นี่เขาไม่ออกมาข้างนอกบ้านนานแล้วนะ
ฉันก็อยากทำอะไรอย่างอื่นบ้างอะนะ
งั้นมาสมัครเป็นพนักงานดับเพลิงกันไหมคะ
ก็ดีเหมือนกันนะ
โอ้นี่พวกเรามาดูอะไรทางนี้เร็วเข้าก็ติดประกาศอะไรนะ
นั่นน่ะสิครับอะไรกันเหรอ
โอ้โหพนักงานดับเพลิงงั้นเหรอ
โอ้โหพนักงานดับเพลิงเหรอเหมาะกับพวกเรามากเลย
โอ้ เอาล่ะตอนนี้มีคนมาสมัครเป็นพนักงานดับเพลิงเยอะมากๆเลยนะเนี่ย
บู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 
บอกว่าไงอะปุ๊กปิ๊ก
โบบอกว่าตอนนี้เขากำลังเข้ามากรอกใบสมัครที่พี่ฝนอยู่อ่ะ
ฮะเอาเหรอกรอกใบสมัครงั้นเหรอ
พี่เอกบอกว่าให้มากรอกที่พี่ฝนน่ะ
เชิญทางนี้ได้เลยนะคะเขียนใบสมัครไว้ก่อนเดี๋ยวพวกเราจะสอบสัมภาษณ์คราวหน้าใช่ไหมอ่ะ
คือว่าผู้ชายคนเมื่อกี้เขาบอกว่าให้เข้ามาที่นี่ครับแล้วก็บอกว่าสมัครได้เลยเดี๋ยวจะมีทดสอบทางร่างกายอะไรด้วยเนาะ
อ๋ออ๋อใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะกรอกใบสมัครได้เลยนะคะ
ผมเคยเป็นนักกีฬาเก่ามาก่อนนะครับ
อ๋อดีมากดีมากดีมาก
คือฉัน stream เกมทุกวันเลย
stream เกมทุกวันไม่เป็นไรค่ะมาออกกำลังกายเป็นพนักงานดับเพลิงที่นี่ก็ดีนะคะ
ไหนขอวัดส่วนสูงดูดิโอ้โหเลยมาเยอะอันนี้ถือว่าผ่านแล้วนะ เนี่ยผ่านแล้วผ่านแล้ว อย่างน้อยต้องตัวสูงนิดนึง จะได้ยกคนออกมาได้เวลาเกิดเพลิงไหม้เอาละคนต่อไป พี่ฝนมากี่คนแล้วอะ
โอ้มาเป็นร้อยเลยอ่ะ
มาเป็นร้อยเลยพี่เอกเห็นอยู่แค่14คนเอง
ฮะ14 คนงั้นเหรอ
<laughs> ส่งคนต่อไปมาได้เลยพี่ฝน
คนต่อไปเชิญค่ะ
อันนี้ก็โอ้โหพอดีเลยนะแต่ดีนะเนี่ยที่นายเป็นนักกีฬาแสดงว่าต้องแข็งแรงอ้าวผ่าน
ผมผ่านแล้วใช่ไหมครับ
ใช่แล้วเอ้ยเดี๋ยวไมกี้นายมาด้วยเหรอเนี่ย คือว่าฉันก็อยากลองอะไรแปลกๆใหม่ๆด้วยนะ เดี๋ยวทุกคนไปวิ่งรอบสนามคนละ10รอบนะ
เดี๋ยวพี่ฝนจะจับเวลาด้วยกันแล้วกัน
เรามาวิ่งรอบสนามกันทำไมเหรอครับ
ตอนนี้เป็นการตรวจความแข็งแกร่งของทางร่างกายนะคะ
ใช่แล้วนายจะต้องยกแล้วก็แบกคนขึ้นลงบันไดด้วยนะในบางทีเวลาเกิดเพลิงไหม้อะ
ต้องช่วยชีวิตคนไง
โอ้แบบนี้นี่เองงั้นก็จัดไปผมวิ่งวันละประมาณ100รอบอยู่แล้วสนามแบดอะนะ
วิ่งประมาณ100 รอบไม่เคยเห็นเขาออกมาจากบ้าน
นั่นน่ะดิไมกี้นายออกมาวิ่งตอนไหนอะ
คนข้างหน้าวิ่งให้มันเร็วๆหน่อยได้หรือเปล่าครับผมวิ่งตามอยู่ข้างหลังเนี่ยจะสะดุดล้มแล้ว
ขอโทษด้วยนะครับผมวิ่ง100รอบแต่ว่ารอบละ 1นาทีอะ
ฮึ เออโอ้โหโอ้โหเหนื่อยชะมัดเลย
โอ้โห10รอบนี่มีคนลงไปซุดหลายคนเลยนะพี่ฝนนะ
ฉันเริ่มไม่ไหวแล้วล่ะทุกคน
ไม่เป็นไรครับทุกคนครบ10รอบแล้วนะ
ฉันก็เริ่มไม่ไหวแล้วเหมือนกันนะ
อ๋อ
หายใจไม่ทัน
ขนาดฉันเป็นนักกีฬานะเนี่ยแต่ฉันเป็นนักกีฬาหมากฮอตนะสิ
โอ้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 จะต้องมีสมัครอย่างอื่นมีแข่งขันมีทำอย่างอื่นอีกหรือเปล่าครับ
ผมไม่ไหวแล้วครับปล่อยผมกลับบ้านได้ไหมครับผมไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว โหพี่ฝน
เป็นไง
มีคนไม่ไหวหลายคนอยู่นะ
มีใครผ่านบ้างไหมอ่ะ
เอาละสำหรับคนที่ผ่านนะครับรอบถัดไปเดี๋ยวเชิญทางนี้ได้เลยนะ นั่นเขาให้พวกเราทำอะไรอ่ะจุดไฟทำไมอ่ะพวกเรา
หรือว่าเขาจะทดสอบพวกเราหรือเปล่า
นี่เดี๋ยวฉันจะสาธิตวิธีการดับไฟเบื้องต้นนะอันนี้พวกนายต้องใช้ประจำทำแบบนี้นะ
โอ้ โหผมไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนเลยนะครับ
นี่เลยทำแบบนี้เปิดฝาถังแล้วไม่ต้องกลัวไฟพ่นเลย
ไม่มีอุปกรณ์เสริมอย่างอื่นเลยเหรอครับ
ตอนนี้ไม่มีเอาละต่อไปตามพวกนายแล้วล่ะ
ไม่มีชุดกันไฟเหรอครับ
ชุดกันไฟเดี๋ยวพวกนายจะได้รับตอนผ่านการอบรมรอบสุดท้ายจากอาจารย์มะเหมียวนะ
อ๋อได้เลยครับถ้าอย่างนั้นแล้วก็เรื่องแบบนี้ผมทำได้แน่นอน
นี่นายพ่นให้ตรงไฟด้วยสิไม่ต้องมองกล้อง
เดี๋ยวไม่หรอ
อันนี้ใช่หรือเปล่า ใช่แล้วล่ะพ่นไปเลย
มีใครทำไม่ได้หรือเปล่าคะหรือว่าใครกลัวไหมกระเถิบออกมาก็ได้นะ
เออนี่แหละนี่เห็นไหมขนาดคนที่ตัวไม่สูงมากแต่เขามีพลังกายเยอะเขายังขึ้นมาได้เลยพี่ฝน
อ๋อนั่นเพื่อนเพื่อนห้องเราไม่ใช่เหรอ
ใช่แล้วล่ะครับวันเนี้ยหัวหน้ารัตนาเขาไม่อยู่เดี๋ยวผมผ่านแล้วผมค่อยไปบอกเขาครับ
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
เออสนุกดีเหมือนกันนะไม่ต้องมา stream มาพ่นอย่างนี้ก็สนุกดีนะเนี่ย เอาละทุกคนน่าจะผ่านคอร์สเบื้องต้นของฉันแล้วนะ
เราจะต้องสอบอะไรอีกหรือเปล่า
ไม่ต้องสอบแล้วเดี๋ยวตามอาจารย์มะเหมียวไปประถมนิเทศหน่อย
ปฐมนิเทศอะไรงั้นเหรอ
อาจารย์มะเหมียวบอกว่าอยากจะลองคุยกับทุกคนดูว่าแต่ละคนมีทัศนคติยังไงถึงมาสมัครอ่ะ
อ๋อฉันคืออาจารย์มะเหมียวนะผู้ดูแลสถานีดับเพลิงงั้นฉันถามพวกนายก่อนก็แล้วกันเน่เน่เน่มาตรงนี้มาตรงนี้เดี๋ยวถามทีละคนเลย
ทำไมต้องไปตรงอื่นด้วยล่ะครับ
จะได้เป็นความลับไงมะเหมียว
เป็นความลับเลยเหรอครับเนี่ย
ใช่แล้วมะเหมียวเราจะต้องมาดูสถานที่จริงกันด้วยนะมะเหมียว
อาจารย์มะเหมียวครับชุดอยู่ในนั้นนะ
ได้เลยได้เลยมะเหมียวเดี๋ยวฉันพาเข้าไปก็แล้วกัน ทางนี้ทางนี้มาเร็วเข้า
ตรงนี้เหรอครับอาจารย์
ใช่แล้วตรงนี้เป็นที่ตอบคำถามแล้วก็ที่คัดเลือกพนักงานดับเพลิงเดี๋ยวฉันจะถามพวกนายทีละคนก็แล้วกันนะมะเหมียว
ได้เลยครับ
เริ่มต้นจากนายก่อนก็แล้วกัน
อะไรล่ะครับ
ฉันหล่อไหม
อาจารย์ก็หล่อดีแต่มันเกี่ยวอะไรกับพนักงานดับเพลิงเนี่ยครับ
เอานายก็ต้องมีทัศนคติมองคนให้ดีไว้ก่อนไง เอาละนาย
ครับ
ฉันจะถามนายว่าอะไรดีฉันลืม
เอาโถเอ้ย
คนต่อไป
ครับผม
นายกลัวน้ำหรือเปล่า
ผมไม่ได้กลัวน้ำครับแต่ผมกลัวไฟนิดหน่อย
กลัวไฟนิดหน่อยงั้นเหรอฉันก็กลัวเหมือนกันมะเหมียว นายอีกคนหนึ่งถ้านายเป็นนักดับเพลิงสิ่งแรกที่นายจะทำคืออะไร
ก็ดับเพลิงไงครับ
ตอบคำถามได้ดีมาก คนสุดท้ายแล้วมะเหมียว นายมีแฟนหรือยังมะเหมียว
ก็หัวหน้ารัตนาไงล่ะครับ
โอ้โหทำไม ตอบกันได้เก่งขนาดนี้แล้วมะเหมียว
ผมว่าอาจารย์มะเหมียวมันไม่ใช่คำถาม <laughs> มันถามส่วนตัวได้ยังไงอะครับ พี่ฝน
ว่าไงเหรอ
พวกนั้นน่าจะประถมนิเทศกันเสร็จแล้ว
แล้วจะได้ใครมาเป็นนักดับเพลิงอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันลองเดินไปดูดิแต่ชุดก็มีครบคนแล้วนี่นา
งั้นเราก็เข้าไปดูใกล้ๆกันดีกว่าไปถามเขาว่าตกลงใครจะได้เป็นพนักงานดับเพลิงนะ
แต่พี่เอกว่าอาจารย์มะเหมียวดูแปลกๆนะ
แปลกๆยังไงเหรอ
เหมือนเขาประหม่าประหม่าเวลาที่จะเลือกทุกคนเข้าไปคุยอ่ะ
<laughs> จ่ามะเหมียวแกก็เป็นแบบนั้นแหละ
เหรอนั่นไงก็ใส่อยู่ทุกคนนี่นาชุดอ่ะ
เอาล่ะทุกคนตอนนี้พวกนายสอบผ่าน การเป็นพนักงานดับเพลิงทุกคนเลย
โอ้โหขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณสำหรับชุดยูนิฟอร์มนี้ด้วยนะครับอาจารย์มะเหมียว
ความจริงแล้วพวกนายผ่านตั้งแต่แรกแล้วไม่มีอะไรฉันแค่อยากรู้ว่าฉันหล่อหรือเปล่าแค่นั้นเองมะเหมียว
โอ้โหสุดยอดเลยอาจารย์มะเหมียวอย่างหล่อเลยครับ